สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้พบกันอีกครั้งค่ะ กับช่อง Wannana พาทำกินค่ะ รู้แล้วว่าหลายคนคงหิวกันนะคะ ไปทานอาหารเช้ากันนะคะ ร้านโกปีค่ะ เป็นต้นตำรับของมัดกุเตเมืองนครทีเดียวเลยค่ะ ได้ชื่อว่าเป็นมักกุเตที่มีเครื่องเทศ หอมอร่อยจำนวนมาก หลายๆคนที่มาพักในจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ไม่พลาดที่มาทานร้านนี้ค่ะ ซึ่งอาหารในร้านนี้ก็มีหลากหลายนะคะ วันนี้เรามาทานอาหารเช้าประมาณ สิบโมงกว่าค่ะ จึงมีคนอาจจะไม่มากนัก แต่ปกติถ้ามาเวลาช่วงประมาณ เจ็ดโมงถึง แปดโมง ไม่ค่อยจะมีที่นั่งให้ว่างค่ะ วันนี้เรามากันที่ร้านโกปีสาขาศาลากลางค่ะ นี่กล่าวว่าสายแล้วก็ยังมีคนมาทานอาหารเช้าที่นี่อยู่จำนวนมากเช่นกันนะคะ เราสามคนพ่อแม่ลูกจับจองที่นั่งในห้อง ซึ่งเป็นเฉพาะและก็เป็นห้องติดแอร์ค่ะ มีของตกแต่งไว้จำนวนมากก็ได้ดูกันเพลินๆไปก่อน ระหว่างที่รอเมนูอาหารนะคะ ใครที่ชื่นชอบของใช้โบราณต่างๆ สมัยรุ่นพ่อแม่เราก็ลองมาดูที่นี่ค่ะเมนูอาหารก็มีให้เลือกหลายอย่างนะคะ ขึ้นชื่อก็คือมักกุเตค่ะ มีหลายแบบค่ะ ตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดใหญ่ค่ะ อีกทั้งมีอาหารจานเดียวหลายๆอย่างค่ะ มีให้เลือกตามที่เราต้องการค่ะสำหรับเครื่องดื่มมีให้เลือกหลากหลายค่ะ ซึ่งที่ขึ้นชื่อจะเป็นกาแฟโบราณ ซึ่งมีเมนูทานคู่กันจะเป็นโรตี อิ๋วจากก๊วย ซึ่งใครๆหลายคนที่มาที่นี่ก็ต้องสั่งค่ะ จริงๆแล้วถ้าเราไม่สั่งเครื่องดื่มก็ได้ค่ะ เพราะทางร้านจะมีน้ำชามาให้ทุกคนค่ะ วันนี้เราสั่งอิ๋วจากก๊วยค่ะ เป็นชุดเล็กค่ะ ชุดนี้ ยี่สิบห้า บาทเองค่ะ มีเครื่องจิ้มมาให้สองอย่างด้วยค่ะ วันนี้จะมีสังขยาและนมข้นหวานค่ะ พร้อมทั้งสั่งนมร้อนมาทานคู่กับไข่ลวกก็อร่อย และก็เพื่อสุขภาพด้วยค่ะ ระหว่างรออาหารก็สั่งเม็ดมะม่วงหิมพานต์เคลือบน้ำตาล ชุดนี้ หกสิบ บาทค่ะ อร่อย และก็หอมเม็ดมะม่วง หอมน้ำตาลโตนดค่ะ ตอนนี้มักกุเตและก๋วยจั๊บที่สั่งไว้มาแล้วค่ะ หอมกรุ่นทีเดียวเลยค่ะ กินมักกุเตหลายๆที่ก็ไม่ถูกใจเท่าที่นี่ค่ะ เพราะว่าความรู้สึกว่าเขาใส่เครื่องเทศหอมมากๆ บางที่ใส่เครื่องเทศน้อยแต่ได้แต่กลิ่นของซีอิ๊วดำ ส่วนก๋วยจั๊บหน้าตาน่าทานมากๆค่ะ ในความเห็นส่วนตัวชอบก๋วยจั๊บที่นี่มากๆค่ะ เพราะใช้เครื่องเทศที่แตกต่างจากก๋วยจั๊บที่ขายตามร้านทั่วไปค่ะ นอกจากอาหารหนักแล้ว วันนี้สั่งหมั่นโถ เป็นหมั่นโถฟักทองค่ะ มาทานเพิ่มเติมค่ะ พร้อมกับขนมจีบห่อสาหร่าย หากมาเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราช ลองมาทานร้านนี้นะคะ รับรองจะถูกใจค่ะ